คือผู้เข้าประกวดสาวงามหมายเลข ชมเชยท่านที่หนึ่งครับสาวงามหมายเลข5ครับนางสาวอภิญญาอุณาภาสครับ รางวัลชมเชยท่านต่อไปครับได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข8ครับ โอกาสนี้ขออนุญาตรางวัลชมเชย ท่านต่อไปนะครับได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4ครับนางสาวสุปราณีเซนงามครับน้องนุ่นครับ ใกล้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุรเชษฐ์สุริยศรีรองนายกเทศมนตรีตำบลเสนางคณิคม ได้กรุณาเป็นผู้มอบ รางวัลชมเชยท่านต่อไปครับคือผู้เข้าประกวดสาวงามหมายเลข สาวงามหมายเลข1ครับนางสาวพัชริดาทองโกดครับ เรียนเชิญท่านนายแพทย์ปณธรเลิศเอกธรรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนางคณิคม ได้กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลกับสาวงามผู้ได้รับครับ รางวัลชมเชยท่านต่อไปนะครับคือผู้เข้าประกวดหมายเลข คือผู้เข้าประกวดหมายเลข6ครับนางสาวณัฐธิยาสายเนตรครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนวริศบุตรเพชร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลทองได้กรุณามอบรางวัลครับ ตอนนี้เหลือสาวงามอีก4ท่านนะครับพร้อมกับรางวัลชมเชยอีก1รางวัลนะครับ ตำบลพลทองครับ รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปครับ สาวงามที่ได้รับรางวัลชมเชยท่านต่อไป คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 3ครับนางสาวรุ่งทิวาทยาธรรมครับ โอกาสต่อไปขออนุญาต เรียนเชิญท่านมหัดมงคลปลัดอาวุโสอำเภอเสนางคณิคม ได้กรุณามอบรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ตอนนี้เหลือผู้เข้าประกวดอยู่3ท่านนะครับเหลือผู้เข้าประกวดอยู่3ท่าน สาวงามทั้ง3หมายเลขตอนนี้เหลืออยู่คือหมายเลข2หมายเลข7และหมายเลข9นะครับ ต่อไปจะขออนุญาตนำเรียน สาวงามที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ รองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมถ้วยและสายสะพายนะครับ ผู้ที่ได้ รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข ผู้เข้าประกวดหมายเลข9ครับนางสาววีรดามานายังครับ ใครขออนุญาตเรียนเชิญท่านราเมศคำสุขนายกเทศมนตรีตำบลสิริเสนางได้เป็นผู้มอบรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ สายสะพายพร้อมถ้วยและเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทนะครับ ผู้ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2นะครับนางสาววีรดามาดายังนะครับ ครับขอบพระคุณท่าน ราเมศคำสุขอย่างสูงยิ่งนะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะสำหรับสาวงามที่จะได้รางวัลธิดาข้าวจี่เป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ รางวัลที่จะได้รับนะคะจะประกอบไปด้วยมงกุฎนะคะถ้วยเกียรติยศสายสะพายและเงินรางวัล 8,000 บาทค่ะ
สาวงาม2หมายเลขที่เหลือนะครับเรียนเชิญท่านก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับเรียนเชิญท่านก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ หมายเลข2และหมายเลข7นะครับ เรียนเชิญหันหน้าเข้าหากันครับหันหน้าเข้าหากันครับ หันหน้าเข้าหากันครับ ขยับไปอีกครับขยับไปอีกครับ ขยับไปเลยครับ ให้จับมือกันนะครับขั้นผู้บ่ได้ห้ามตบกันเด้ <laughs> โอ้ยคือเป็นที่หนักอกหนักใจกับทางท่านคณะกรรมการนะครับ รายชื่อที่จะประกาศดังต่อไปนี้นะครับ คือผู้ที่ได้ครองตำแหน่งธิดาข้าวจี่ประจำปี 2566 นะครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาข้าวจี่ปี 2566 ได้แก่ สินยาศิลินดาทัพสมุทรครับสาวงามหมายเลข7ครับและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวเมสินีสุวรรณะนะครับ โอกาสต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีธีรศักดิ์จันทวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลเสนางคณิคมนะครับได้กรุณามอบ ถ้วยรางวัลสายสะพายและ เงินรางวัลให้กับนางสาวเมสินีนะครับผู้ที่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง น้องเมซินีนะครับเมซินีสุวรรณะ เงินรางวัลจำนวน 6,000 บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพาย